Get ready.
โฟร์ดีบ็อกซ์
หยุดล้างเธอไว้ แล้วมันย้อนไปถึงตอนเรายังไม่ตาย
อะ
ตัวที่ทำได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเกิดขึ้น
อะไรวะ
อะไรฆ่าเราดูไม่ออก เมื่อกี้นี้มันเกิดเร็วมากจู่ๆโลก
เขาเขา
โอ้โห
เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะสู้จนกว่าจะ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้จู่ๆโลกก็มืดแล้วเราก็ล่วงตกตาย
ทั้งข่าวแก มัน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 มาตูดตูดแก
อ๋อข้างข่าว
อ้าว
เฮ้ยมีฟอสฟอสซิลด้วย
มันหลบหลังนี่เลยเหรอ
ฟอสซิลสยิวกิ้ว
ดูดิเห็นปะ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
แล้วแล้วหินมาปังไหมอ่ะ
มันชื่ออะไรนะมัน เอ่อไม่ ไม่ใช่กอบลิงเอ่อกิเลนไม่น่าใช่
เหล็กก่อนแล้วกัน อะไรคือเลนวะ
กำลังคิด
เลนอะไร
กำลังจำอยู่มันชื่ออะไรโอ้โหยมทูต
พี่ต้อมเลน ยมทูตบอก Cat of the Fury
ตายแล้วยังกระซิบใส่หูอีก
อืมทำไมมันแลดูดูดันยังไง
เก็บ เก็บอ้อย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 รีบจัดการไอ้นั่นที
เป็นไรไปไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเรามองไม่เห็นตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในสงครามกับพวกนาย
นายอยู่ไหนเนี่ย
คุณอยู่ไหนอ่ะ
เรากำลังหาของอย่างสบายใจเหรอ
ไอ้บ้า
อ่าเอ้ย
คนอื่นกำลังจะตายแกนั้นครับของเล่น
เอาก็ต้องเคลียร์ของไงเดี๋ยวมัน
โซละโซละโซละ
ไม่ได้
โอเคปักแล้ว โล่งใจได้นิดนึงเอ้ยเดี๋ยวพังได้เลยเหรอ
ทางได้ทางได้
เดี๋ยวเราจะปักไฟขึ้นไปอ่ะไม่รู้
โอ้โหมีอันหนึ่งโซละ
จัดการเลยเพราะเขตเนี่ยมันเป็นเขตมันมุมพิษอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค เอ่อตอนนี้เนี่ยที่เราคิดคิดไว้เนี่ยคือไอ้ฟอสซิลพวกนี้ไม่รู้ว่ามาทำอะไรเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปในช่องเก็บ
โอ้บนหัวเรา
เฮ้ยเฮ้ยโซละอะไรมา
เออ กันซัมโกโลอะไรเนี่ยนี่มันตัวอะไรมันเหมือนเทพเลยแต่มันไม่ใช่เทพ
เป็นยังไงบ้างทุกคน อยู่ตรงไหนกันเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยเอาจริง
เหมือง
ปีนมาดิมันเราตกลงมาลึกมากเลยอ่ะ
อ๋อคุณกิฟต์มันทำอะไรเราไม่ได้มันติดใจบางมุม
เออ
ๆอือเสียงหัวเราะโคตรดุดันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมครับอ่าสติ๊กก่อนคู่สักครู่สักครู่
ริมสันเหรอ
คริมสันชาโด
เทียน
โอเค ตอนนี้เตรียมไฟแล้ว
ขาดเทียนนะ
Crimson Green ตอนเราไม่รู้ว่าเขาได้ชื่อนี้มาจากไหนแล้วมันแปลถึงอะไร
อาจจะเป็นเจตจำนงแห่งไฟบางอย่าง
เราว่าเราทีพีไปหาครูแทนดีกว่า
เฮ้ยอะไรเนี่ยความมืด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 อย่าให้ความมืดครอบงำเจ้า
ครอบงำแล้วล่ะ
อ้า
อ้าว
ไม่ไม่ได้ทีพีนะคุณกิ๊ฟ
ยังยังไม่ตาย
อ้าวแล้วแกร้องอะไร
ร้องเพราะว่าตกลงมาต่างหากเอา
ครูชื่ออะไรวะ
เอาก็นั่นแหละตามชื่อเลยเขียนแค่ N ตัว N ตัวเดียวน่าจะพิมพ์ได้นะคน
ตัวเอ็นตัวเดียว
อ๋อโอเค
มันต้องมีจุดแปลกๆอยู่ตรงหน้าด้วยไม่ใช่เหรอ
อุ้ยอุ้ยติดพิษอ้า เฮ้ยอยากกินนะเว้ยเอมันถักมันมันเน่าอ่ะ
ก็มันก็มันมันเน่าแกกินทำไมแล้ว
จะไม่บอกตั้งแต่แรกว่าจะได้ทิ้งหาย
เอ้าคือใครจะรู้ว่าแกจะเอามากินไอ้ห่าน
เสียใจอ่ะ
นี่มันต้องตัวโอ
เอ้าสวัสดีหัว
ตัวโอน้ำหน้านี่หว่า
ตัวโอเล็กก่อน นึกว่าจุด
โอเคเราพยายามหาของแถวเนี้ยพวกคุณตกลงไปลึกเลยเหรอ
ลึก
อืม
เหมืองเหมืองล้างอ่ะ
ยังไงก็ระวังตัวหน่อยแล้วกัน
ระวังอะไรอ่ะทีพีมาหาเองแล้วเนี่ย
อ่าดีแล้วดีแล้ว
คุณครูบอกว่าระวังตัวหน่อยละกันแต่คือพวกเรายืนอยู่ข้างๆคุณแม่งเห็นแล้วปวดหัวเลย
ระวังตัวหน่อยแล้วกันหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าจะแบบเดินออกไปแล้วเจออะไรอันตรายอะไรอีก
อ๋อ
จะพูดเนี่ยคือพูดด้วยความเป็นห่วง ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ไกลจากผม
นี่มันไม่ใช่โคนนี่มันอะไร
อ๋อ
ก็มันเป็นวัวไง
ไม่ใช่โอ้ยเฮ้ย
อะไรเอ้า
โอ้โหกำลังเล่นมุกอยู่เลยอยู่ดีบ้านนี้มาจากไหนไม่รู้มางับเราเฮ้ยแมงมุมสิ อะไรเนี่ย โทโบสไปเดอร์
ก็แมงมุมไงคงไม่ใช่แบบว่าตัวตุ่นหรอก
ไอ้นี่ก็ยังเล่นมุกต่อ โอ้โหนี่ขวา
เป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่าทุกคน
ขวาน โอ้ขวาน damage
เราจะเป็นกำลังใจให้
ขวาน damage บวกเก้ายันตีลดเลือดลดทีละสองด้วยแมงมุมตัวนี้
อะไรวะน่ะ
โอ้ยทางข้างล่างนี่โคตรดุดันนะครับ
โอ้โหดาบเพชรนี่ทีละหนึ่งนี่มันแมงมุมอะไรเนี่ย อ้าวตายละ โอ้
แมงมุมอะไรอะแมงมุมสายพันธุ์ใหม่อะ โอเค ตอนนี้เราเอ่อน่าจะเอาอันนี้มา ได้ copper เออ
แอล โอ้แกยังอยู่อีกเหรอ
อยู่อะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยไฟนี่ใช้ค้าของใช้ค้าคาถาดีได้นี่หว่า
จริงดิ
เฮ้ยต้องไล่ค่ายกอบลินนี่ละ
ตอนนี้เราพยายามวางไฟปักไว้อะเวลาคนหลงมาจะได้รู้ไง
อ๋อเพลิง คาถาเพลิงโลกันรู้ละ
โอ้ชื่อปะ
อุ้ยไอ้ creeper
นะครับ ตายอนาถในโซล่าไม่เป็นไรแล้ว
เอ็ง เอ็งโผล่มาจากไหนเนี่ย
หายใจลึกๆเพื่อน
กำลังเดินเล่นอยู่อยู่ดีๆก็ ตก creeper ใส่เกาะตกลงมาจากฟากฟ้าและบุ้ม
เขาเรียกว่าเป็นการระเบิดบูมเลยทีเดียว
ไปโกโก้คันอร่อยรสช็อกโกแลต
อ่านั่นแหละลอยเลย เอ๊ะผมได้ยินเสียงเหมือนใครหายใจอยู่แถวนี้ มีคนแอบหลับปะเนี่ย
คุณคือ อยู่ไหน
อะไรเหรอจ้าเก็บดิ
คุณคืออยู่ไหน
เรากำลัง เอาทองเหรอเอาทองเหรอคุณทองเหรอ ชีวิตเราตอนนี้โคตรโคตรชิล เจอพวกนั้นก็คงจะตายเหมือนกันนั่นแหละ
มันอยู่ในความมืดอะดี คุณลองกด เอฟ ห้า เลยนะ สวยเนาะตัวเราว่าไหม
เออ ก็มันเป็นเรือ
เรืองแสงอะ
ก็มันเป็นเรือรบใต้ทะเล
เหรอ
อ๋อ
ผมมองไม่เห็นไงคุณพวกคุณมองเห็นแต่ผมต้องไปนั่งปรับไบเน็ตเอาเองนี่นะ
เองอีกแล้วเหรอ เองอีกแล้วเหรอ อ่าตีไม่ได้
ตัวดูดเลือดอะ
ตัว
เดี๋ยวคุณกิฟค้าง ค้างคุณกิฟ
ไม่ขา
โอ้เร็ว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 
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ตี
บอกว่าข้างหลัง
ไม่ใช่
บอกคุณหยิบขา
เมื่อกี้เราค้างแล้วจู่ๆ
ตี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 
เราเรากำลัง เรายืนเรายืนดูคุณกิฟค้างอยู่สักพักในแล้วอยู่ดีๆก็ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว
ตีตี ตี
เออ
เดี๋ยวมาดูจอเรา มันเร็วมากเร็วจนดูแทบไม่ทัน
ไปแล้วเราเอาตาย Ender ไปแล้วไม่ได้แล้ว Ender โปมามามา
เอ็นเดอร์โพเฉย
ตาย Ender โป
นี่มีแสงการตายของเราอยู่ข้างใต้นี้ด้วย
ตาย โป
ตรงนี้หรือเปล่านี่คือพี่ creeper
เฮ้ยเราเจอทางออกแล้ว
เสียงอะไรมันฮือฮือฮือ
มีทางย่อมมีแสงสว่างไปอุโมงค์เสมอ
เฮ้ยเราได้ยินเสียงใครมันร้องอะไรเหมือน
อ่า
เสียงเหมือนร้องไห้เลย
เออ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นพวก
พิสติพาสต้า
เออ
นี่จะไปอยู่ในเหมืองเนี่ยนะ
เอ้าอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้
ก็
เสียงเสียงมันอยู่ฝั่ง
อาจเป็นไปได้
เสียงมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ไปทางนี้เหรอ
ใช่เสียงมาจากทางนี้คุณกิ๊บ อ่าไม่ต้องละก็เลยจะบอกว่าคน
ระวังตัวด้วยนะระวังตัวด้วยระวังตัวด้วยทุกคน
มันจะลึกแค่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยเงียบไปแล้วนี่
เสียงอะเหรอ
เออเงียบไปแล้ว
หรือว่ามัน อยู่ที่อื่น
ไปแล้วหรือเปล่า
บางที
มันน่าจะหายไปแล้วมั้งไม่ได้ยินแล้ว
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้
เนี่ยไม่ได้ยินแล้ว
ยังไงก็ระวังตัวไว้ก่อนก็ดีนะโซละ
ทำไมมัน
ตัวละเอ้ย
ฮะ อะไรเหรอ
รูนี้เปล่า อุ๊ยอุ๊ย
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เสียงนี้
ใช่หมายถึงรูนี้หรือเปล่าเสียงมาจากรูนี้เปล่า
น่าจะเฮ้เอ๊ะคริสตัลอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
คุณกิฟต์นี่อะไรอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มัน ไม่รู้ว่ามันทำกระเอาไปทำกระจกได้อะ
เฮ้ย creeper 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 เอฟโอ
แร่กระจก แร่กระจกเหรอเนี่ย
เราเก็บไปดิ
เก็บฟอสซิลก่อนตอนนี้
น่า น่าจะเป็นแร่กระจกมั้ง แล้วก็แล้ว
แร่พวกนี้นี่
ทำไมกระจกสีฟ้าสวยมากเลยอะ
กระจก
แร่พวกนี้นี่เอาไปทำเป็นอย่างอื่นได้ได้ค่อนข้างดีเลย
อ๋อ โห แล้วแบบ
โอ้ยเสียงมันอยู่
อี เอ็กซ์พี
เสียงมันเหมือนอยู่ใกล้หูมากอ่ะใกล้หูไม่พอแม่งใกล้ตัวด้วย
อี เอ็กซ์พีนี่ อี เอ็กซ์ พี นี่ตกพลึบเลย <laughs> ยิ่งขุดยิ่งได้ เก็บจนกระเป๋าเต็มแล้ว
เออนั่นดิกระเป๋าที่แบบไม่เหลือแล้วเอาโจโกโบมาแบกกระเป๋า
เดี๋ยวแล้วนายอยู่อยู่ตรงนี้ด้วย เราจะรู้ว่ามันเยอะแค่ไหน
ไม่รู้ว่ามันเยอะแค่ไหนหรอก
อุ๊ยอย่างเยอะอะ
แต่แฮนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
โอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
เจออะไรบ้างเนี่ยฝั่งนู้นน่ะ
คริสตัลสำหรับทำกระจก
เจอคริสตัล
ให้เราทิ้งขนมปังเน่าอะไรนี่ไปก่อน
เก็บไม่ได้ของเต็ม ทิ้งอะไรดีเนี่ย อื้อหือเอาออกปุ๊บ เต็มอีกเต็มไปในพริบตา
อืม
โอเค
กระดูกนี่ก็เยอะแล้ว
ไปสหาย เอาล่ะเราจะเก็บดวงตาไอ้เอนเดอร์ไว้
โอเคเก็บครบหมดแล้ว
อืมตัวละมีโคปะล่ะโคให้เราถือก็ได้
เก็บครบหมดแล้วเราไม่มี
เรามี flint ด้วยเก็บ
อืม
flint ไว้ใช้
เออเรามีของที่ได้มาจากหินที่คล้ายๆกับโคลนแทนอ่ะ
อ๋อดำๆปะ
ใช่ก้อนดำๆอะไรก็ไม่รู้
เออส่งมาให้เราก็ได้เราก็มีอยู่
มันใครใช้คราฟอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เราเก็บ gunpowder ไว้แล้วกันเผื่อได้ใช้ บรรยากาศมันแลดูน่ากลัวหลอนๆยังไงไม่รู้ความรู้สึกกันแล้วอู้ยะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ค้างหรือเปล่า
เฮ้ยอ่ะ
ไม่ใช่ค้างเหรอ
ไม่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 
เราแหลกเราแหลกเองมันเนี่ย
ใช่แล้ว
มีการย่างแบบว่าเนื้อเนื้อเนื้อ
คุณครูอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ที่เดิมเผาของเผาอะไรอยู่แล้วก็
เฮ้ย
หาพวกซากฟอสซิลไปเนี่ย
โพนี่ฉันตกลงมาข้างล่าง
จริงดิ
กระตุกมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเห็ดไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้ทำพวก
คุณกิฟต์เอ่อขอที่เก็บโพนี่หน่อยดิ
อ่ะ ตอนนี้
นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
นะขออนุญาต
โยน
อุ๊ย
อ๋อคุณกิ๊บปิดปิด monster เหรอ
จะปิดแต่ว่าไม่ทัน
ค้างไว้แล้ว
กำ
ออกก่อนเลยเดี๋ยวหาย
นี่ข้าอยู่ไหนเนี่ย ข้าจำได้ว่าข้าขึ้นไปสู่ จุดสูงสุดของโลกแล้ว แต่ทำไมข้ายังมาอยู่ตรงนี้อีกล่ะเนี่ย
เดี๋ยว
ชี้น่าแปลกใจจริง
คุณกิฟต์เปิดดูของในกระเป๋าหน่อยว่าเก็บโพนี่อยู่ไหม
ๆ อยู่
โอเค
โอเค เอาล่ะตอนนี้เราจะเอาของเฉพาะสำคัญไปนะครับบ้าน
กระเถน
อะไร
เดินตกรู อ๋อ มีคุณครูอยู่นี่พอดีเลย ไว้เดี๋ยวตกรูกันแล้ว
What the
ดุดันเหลือเกิน อ่ะผมเอาไปแค่นี้แหละ เต็มแล้วแล้วคุณกิ๊ฟจะเอาอะไรไปบ้าง
อืม
เอ๊ะ
อืม
อ๋อต้นไม้ดูจากตรงนี้นึกว่าวิหารอะไรไม่รู้
ขอต้อนรับสู่วิหารเอลฟอร์ด
ขอต้อนรับสู่บ้านหลัง
โอเคปะเดี๋ยวผมผมพาพาขึ้นไปผมรู้ทาง
อยากเก็บเอาไว้แต่ไม่ลืมสิ่งที่มีให้กันมา แต่เราจำทุกครั้งที่รับตา
อุตส่าห์มาถึง
นี่คุณกิ๊ฟอ่ะคุณกิ๊ฟเจอของเป็นไงบ้างเจอของอะไรที่อยากเอาไปไหมในกล่อง
เจอเจอ
อุตส่าห์มาถึงนี่แต่ก็ไม่เจอ เออ magic magic wood อยู่ดี
มอง
คงยากหน่อยนะกว่าจะเจอ
ต้น ต้นไม้เวทมนต์ไง
อ๋อ
มันก็ไอ้ต้นไม้สีฟ้าฟ้า
อือฮึ
อุตส่าห์ปิดมอน
ปะ
อุตส่าห์ปิด monster แล้วแต่ฝนดันตก แหลกอยู่ดี
คนตัวเหรอ
ฝนตกเราขึ้นมาข้างบนแล้ว
เร็วมาก
เรามาจับโพนี่ขึ้นมาข้างบนเนี่ย
โอเคปะ เอาออกมาที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะแถวแถวซาวนี่มันติดกับเขตสวอมหรือเปล่าเนี่ย
ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
มาทางนี้คุณกิ๊ฟมาทางนี้ ตามผมมาตามผมมายังไงเจอลานจอดแล้ว
เฮ้ย เอ้า
เอาอะไรเกิดขึ้น
ไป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 โอ้โหหลุดออกมาได้โอ้ยรอดได้ไงเนี่ย
โอเคคุณกิ๊ฟ
จมทรายดูด
อื
เนี่ยผมเจอลานจอดแล้ว
เอ้าตกลุย
อ้าวกิ๊บป่ะลานจอดถึงแล้ว
คือโซล่าลอยละ
โอเคไปไปเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวโหเต่าเต่าตาย เต่าบอกกูทำผิดอะไร
เหตุใดจึงไม่รักกัน
ผิด
ว่าแต่คุณครู
อือหือเหตุ
เป็นหมดเป็นหมด เรือนี่ไม่สไลด์ไปกับทะเลแบบ <laughs> แบบเล่นสกีไม่ได้เหรอ
ไม่รู้เลยลองเปลี่ยนเป็น snowman ไหมล่ะยังไม่เคยลองเป็น snowman แล้วเป็น
บ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เกี่ยวกันโว้ย
อะไร
อ้าวบินกันแล้วเหรอ
เออ
บินไปทางนู้นแล้วฝั่งคุณกิฟต์อ่ะไปไป ตามคุณกิฟต์ไป โอ้โห บินเลยคุณกิฟต์เฉย
แหลกเยอะ
อ่าคุณกิฟต์อยู่ไหน
จะกลับถึงบ้านได้เปล่าวะไม่รู้เนี่ย
ต้องค่อยๆไปค่อยๆไปผมเห็นคุณกิฟต์แล้ว
วาบโอ้ยทะลุ
ลางๆโอ้โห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  ตอนนี้พยายามมองไอ้แสงสีรุ้งของ
เฮ้ยดูดิบ้านเอ็มซีหลังนี่สวยจัง
มองไม่เห็นน่ะ
อ่ะฮะ
เฮ้ย
เราอยู่เรา
มันไม่สวยมันแปลกๆอ่ะ
เราแหลกจนอยู่สูงเกินมองไม่เห็นเลย
อ๋อมันแปลกๆเออใช่ใช่ใช่มันแปลกๆจริง
เดี๋ยวดิ ตรงไหนกันเนี่ยมองบ่เห็น
เอา ไม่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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ทีพีขณะทีพีขณะอืม ไม่น่าได้
ทีพีไปไม่รู้สัตว์เลี้ยงกันไป
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังลอยล่วงไปหา ทำไมบ้านมันเป็น
เป็นบ้านเอ็มซีที่แปลกมาก
ทำไมบ้านมันเป็นอย่างนั้นล่ะนะ
เจออะไรบ้างคุณกิฟต์เจออะไรบอกผมด้วย
ไม่รู้ว่าไม่ได้ดูอ่ะไปเถอะ
ใช่ว่า ใช่ว่าแบบเออมัน มัน spawn ผิดหรือเปล่าแบบจริงๆมันต้องมีหลังเดียวแต่นี่ spawn ซ้ำกลายเป็นสองหลังแล้วหลังบนมันทับจนหลังล่างอยู่ไม่ได้
เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วคุณกิฟต์อยู่ไหนเนี่ย
นี่เองครูมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึง เราเห็นคุณกิฟต์หรือเปล่าเนี่ยโอเค ไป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 คุณกิฟต์ไป go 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 go
map โหลด
โห
map โหลดไม่ทันอือหือแหลกมาก
อืม map โหลดไม่ทันเออจริงๆ map โหลดไม่ทัน โห ไปไปไปคุณกิฟต์ go go โอ้โหตรงนู้นเนี่ยมันเดทเอาเราเลยดีกว่า
เฮ้
เดทเอาเลยเหรอ
เฮ้ตรงนี้
มันเขียนว่า layer dead อะอะไรสักอย่าง
คุณกิฟ
layer
อยู่ไหนเนี่ย
อะไร
อะไรอะโซล่า
ฉันเห็นใต้ทะเลมีท็อตปักเต็มเลย
ฮะ
เออ
ไหนวะ
ไปอยู่ตรงนี้อยู่นี่มาดูตรงนี้ดิ
อ๋อเนี่ยเหรอ
มีท็อตปักอยู่ข้างใต้เต็มเลย
เออว่ะ
ลงไปดูได้อะ
ลงไปดูกันเถอะปะ
โหนี่ปล่อยไม่งี้เลยเหรอ
มันไปไหนหรอก อะไรเนี่ยทอดบอกได้ไงอ่ะ
เฮ้ยนั่นดิ เฮ้ยปักได้ด้วยเอาปักไม่ได้
ฉันถามกับว่า
ได้แป๊บ
มันมาปักอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
แล้วมันมาโดนน้ำถึงไม่เป็นไรอ่ะ
นั่นน่ะ
ไม่รู้ มันมาปักนี่ได้ไงอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลยนะเมื่อกี้เราดำลงไป
เออลองดำดูก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
เป็นแค่ไฟปัก
แปลก แล้วปักได้ไงเนี่ย
ไว้ไว้แหลก
นั่นดิ นั่นดิมันปักปักคาเลยอ่ะไม่ไปไหนเลย แล้วว่าเราขึ้นไปดีกว่ามันไม่ไหวแล้ว
ไม่คงไม่มีอะไรมั้งแค่แบบปักแบบงงๆ
แล้วแอบมาปักไฟเหรอ
เอาแล้ว
จะบ้าเหรอ
ไอ้เทพยังปักได้ไง
โอ้โหโซล่ามันเตียงขนาดนั้นเลย
อ๋อเสร็จยัง
ไปเลยเกปุริ
กี่ยัง คุณครูปิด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 ไฟอย่าถือไฟ
อ๋อ
มันทำให้แหลกอืม
ทำไม อ๋อโอเคไป
แสงที่บินตามมันทำให้แหลกด้วยไง
อืม
แค่นี้ก็แหลกจะตายอยู่แล้ว
ไปเลยคุณเกไปเลย
อะไร
นี่
กลับมา
นะ
นี
ดงป่ลาหมึกอื้อหือ
You what is snowman I want
บินบินบิน
ตอนนี้
you what is
บินบินบิน
ตอนนี้แหลกจนเสียงฝนนี่หายไปแล้ว
อืม
ใช่ เจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว
สาย นี่ เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วฮะ ปึ๊บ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 ไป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 บินไปบินไปไป
ไอ้วันอีสโนแมน
เหินฟ้าท้านรก โอ้ I want you what is gay ฉันจะเรียนรู้และเรียนรู้ค่ะ
เป็นเกย์อย่างนี้ดีกว่า
เย้ย
เอาไอ้ที่เก็บมา <laughs> จะเก็บมันเข้า โอเคกลับมาอืมแล้วก็เก็บ
โซลับ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราเก็บของกัน เอาไอ้อันนี้อันนี้เก็บฟองสบู่อะไรเนี่ยเก็บให้หมดแล้วก็
โอ้ย
เอ่อ gunpowder เก็บ อันนี้เก็บ
โอ้ยแมวน่ะกลับถึงบ้านแล้วจะแหลกไปถึงไหนอื้อหืออื้อหืออื้อหือเป็นช่วง
ตายเดอร์เก็บ เออ
นอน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 ดีกว่านอนดีกว่า
ตัวเดี๋ยว นอนเหรอโอเคโอเคโอเคนอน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 
ๆโอ้ย โอ้ยจะถึงเตียงไหมเนี่ยโอ้ย
เรานอนแล้วเรานอนแล้ว โซล่าพยายามเข้านอนให้ถึง้ไปให้ถึงจุดสุดยอดโซล่า
โอ ปี๊บปั๊บปี๊บปี๊บปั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 ๊บปี๊บปี๊บ
มันคุยภาษาอะไรวะเนี่ยนะ
อ้าวไอ้ที่ให้แกดูเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ตัว
อ่า
ฮัลโหล
นอนแล้ว
โอเคเช้าแล้ว
โอเค
โอ้ย
เช้าแล้วณอากาศที่แสนสดใสควรจะออกไปเล่นนอกบ้านนะครับ
เย้เช้านี้สดใสจริงๆเลย
แหลก
ตอนนี้เราเก็บของกัน
แหลกจริงเลย
อืม
ทำไมฉันยังแหลกอยู่เนี่ย
แล้วแล้วนี่ยังไม่สาย
ตื่นมาก็ร้องเพลง เออ เก็บขน ไก่ขนตูดเลยเก็บไว้หมด เอาคุณกิ๊ฟเดี๋ยวผมเอาเมล็ดไปไว้บ้านคุณกิ๊ฟก็ได้นะหรือว่าคุณกิ๊ฟจะแบบว่าหน้าบ้านผม
เอามาไว้ในกล่องบ้านเราก็ได้
ได้ได้ไม่มีปัญหา เราเก็บของให้หมดกันนะแป๊บหนึ่ง เอ่อ เราไปบ้านคุณกิฟต์แล้วกัน มาเป็นเพลงช้างเลยเว้ย
ไม่ใช่
อะไร งั้นมาเพลงอะไรล่ะ
รีบไปขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกวาว
แมงมุมมาว่ะ
อืม
เอ่อพวก
ดูสิ อ๋อ
โอ้ มีแต่นกโจโกโบะเท่านั้นที่ทำไม่ได้ เป็นไรมีปัญหา เกมาเดี๋ยวผมไปส่งเมล็ดให้คุณกิฟต์ก่อน ตึ๊ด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  ติงตุเรงตุเรงเตรงติงตุเรงตุเรงติงเตรงเตรงตุเรงตุเรงติงติงตะเรงติง
เอ๊ะนี่กระจกเหรอเนี่ย
อืม
ลองเอาไอ้ที่ได้จากในเหมืองมาคราฟเล่นดู
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 
มันกระจกเหรอเนี่ย
โอเค คุณกิฟต์เมล็ด
Thank you
มาเป็นยังดอก
เอ๊ะไม่ใช่เนี่ย เก็บ
อืม
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก
กระตุกเลย เซต item แล้วก็ เลือกที่อ่ามีถังนมด้วย
เออเออ เออ เออ
Thank you
เออ เจ็บ
อ๋อ
เออ
จ๋า
ดูนี่เออ
อืม เชื่อเนี่ย
อ่ะแล้วนั่นไม่ใช่กระจกเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เราเอาแบบไออันนั้นเรียงกันเก้าช่องเลย ตีแล้วเก็บใหม่ได้ด้วย เออ เออ
โอ้ยโอ้ยโซล่าไหวไหมโซล่าหายใจลึก
คิดว่า คิดว่าไหวไหมล่ะ
ๆโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอครับไอ้ทำไอ้นี่ก่อนสมุดก่อนแป๊บนึง
เออ เออ อะ
เอื้อ
เออ แอะ แอะ
เอาเอาหันหลังหันหลังวอลแบบไมเคิล
แอะ
What the fuck ลาโบน
แอะ
โอเคโอเคโอเคผมว่ามันมันหนักหนักหน่วงแล้วล่ะสาหัสสากันแล้ว
อืมขนาดหนัก
กิ๊บเห็นเราเดินปกติไหมล่ะ เออ
เห็นโซล่าเดินปกติ
เออ
เดินเดินแล้วก็หยุด
เออ เออ
เหมือนคนไอ้คนย้ำคิดย้ำทำ กำลังเดินทำสมาธิ
เออ
โอเคผมว่า
เออ
เราน่าจะไอ้นี่ได้แล้วนะมันกระตุกมากเลย
เออ เออบ้างเออบ้าง
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
โอ้ยตัวเราไหวปะ
โอ้ย
แต่โซล่าก็ตอบว่าถ้าตอบว่า ไหว จะมีอะไรดีขึ้นไหม
นะบางทีก็ดูดันเกินไป
อ้าวกินซะ
หอยหอย หอย
โอเค ผมว่ามัน
โอ้โอ้
ถึงเวลา โอ้ถึงเวลาสมควรแล้ว
เทบเล็ตตกรัวๆใช่ค่ะคิดว่ามันถึงเวลาของพวกเราแล้วล่ะ
เอื้อ เอื้อ
ครับ
ได้เวลาที่เราจะไป จบคลิปนี้นะคะจบคลิปนี้ก่อน
นำ อืม
อ๋อเหรอ
โอเคครับ
แย่แล้ว
สำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเอื้อ